สวัสดีครับ วันนี้ ลูกค้านำรถเข้ามา Full Service กับทางร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น Specialized Epic ปีน่าจะลึกพอสมควรประมาณปี 2010 ตัวรถมีอาการโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยรั่วหมดสภาพแล้วนะครับ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยจอดมาเป็นเวลานานโช้ค ไม่ได้รับการ service ไม่รับการดูแล ไม่รับการใช้งานเลย ก็เดี๋ยวเรา จะถอดโช้คตัวนี้ออกมาซ่อมกันนะครับ อันนี้เรามาทำการถอดโช้คหลังกันนะครับ โช้คหลังตัวนี้เป็นระบบเบรนนะครับของทาง Specialized ออกแบบร่วมกับ Fox ตัวนี้ รั่วมากนะครับ น้ำมันเยิ้มออกมาข้างนอกกระบอกข้างนอกสายถักน้ำมันหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือน้ำมันในระบบแล้ว แล้วเราก็ซ่อมโช้คมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซ่อมโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังนะครับ อันนี้เป็นอะไหล่เก่าของโช้คหน้าที่ถูกเปลี่ยนถอดออกมา แล้วก็อันนี้เป็นอะไหล่เก่าของโช้คหลังที่ถูกสับออกมานะครับ เป็นพวกชุดซีลยางต่างๆ ก็เราก็จะเปลี่ยนชุดซีลกันฝุ่นตรงนี้ แล้วก็ชุดซีลน้ำมันภายในระบบภายในนะครับ ตัวนี้ของโช้คเจ้า RockShox Brain ที่ติดมากับเจ้า Specialized Epic ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซีลโช้คหลัง แล้วก็ชุด sub tank ซีลใน sub tank แล้วก็ซีลตัวนี้ ที่มันรั่วออกสายน้ำมันนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนอื่นๆก็อาจจะมีกระโหลกทั่วไป อาจจะมีจุดหมุนทั้งหมดเลย ทั้งแปะลูกปืนทั้ง8ตลับ แล้วก็จระบีถ้วยคออัดไล่ใหม่หมดเลยนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นก็จะถูกถอดออกมาล้างนะครับทำความสะอาดจาก ที่สกปรกก็จะใหม่ เงางามแบบนี้ครับ บาง part บางชิ้นส่วนอาจจะเป็นยาง อาจจะเป็นลูกรอกตีนผีเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขาเสือหมอบ หรือรถพับหรืออะไรก็ตามนะครับ ทางเราก็ยินดีรับบริการรับปรึกษาทุกเรื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Sport for Life ได้ที่นี่เลย